เอาอีกละ บักบ้านี่ก็กินข้าวว่านี่บ่สนใจเขาเลย
นี่ นี่ท่อนหนึ่ง จักเคสแล้ววะ สองสามมื้อนี่
ว่ามื้อละเคส มื้อละเคสเนาะ
เขาปักธงชัย
โอ้ มันจะเหล็กตัวนี้ มีท่อนใหญ่ๆ ปุ่น โอ้ นี่แหละ จับยอดขึ้นรถนี่ โอ้ โอ้ จะท่อนใหญ่ๆ อาด ท่อนหนึ่งก็บ่สิ 100 โลอยู่บ่
นี่เขาเก็บขึ้นรถ
ต้องจ้างเขามาเก็บให้เบิดได้เหล็ก
ไอ้ที่โตลูกพ่วงขวมเมื่อวานบ่วะ ตอนบักนัดมาน่ะ
ต้องเก็บออกให้เบิด ต้องกรมทางมาตรวจอีกด้วยว่าเบิดบ่เบิดอะ เฮ้ย สองสามท่อนนี่
โรงงานเหล็กอยู่นี่บ่ อยู่ไส ปราจีนนี่บ่
ต้องเก็บให้เบิดเด้ คันบ่เก็บบ่เบิดนี่ กรมทางมันเมี้ยนมึงเด้ จูดไฟหาเอาสู
ป้ายพร้อมนะ ป้ายจักบาทเนี่ย
เฮ้ย เหล็ก นี่เหล็กไอ้เส้นมันตัดท่อนน้อยๆ นี่ เอากลางคืนผมเรียกเนาะ ย่างเก็บเอาโยนขึ้นปิกอัพเนาะ ใส่จักตันนี่ก็โลละ 10 นี่ 10 โลก็ 100 100 โลก็ 1,000 1,000 โลก็ 10,000 ก็พออยู่ได้นี่ ก็บ่ต่ำกว่า 40-50 เผลอๆ เป็นร้อยพุ่นแล้วนี่ หมอนี่ยังแอบแปะมาไอ้เสียอยู่นี่บ่
ของห้าง รถของห้างพอดี
พอดีแล้วมันเก็บขึ้นเบิดแล้วนี่
<laughs> เอานี่เด้ ลูกพ่วง
ตัวนี้ก็มาเอาเหล็ก ว่ามันรถพ่วงนี่
น่ะ เอาแม่น
ตัวนี้ก็มาเอาเหล็ก โอ้ ลูกมันตก